เอาเลยครับคุณผู้ชมก็รอกันมาเกือบ1อาทิตย์แล้วนะสำหรับซีรีส์ Skibidi Toilet ใน EP ถัดไปนะครับซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็น part ที่ 3 ของ EP ที่ 67 นะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันยังค้างคาอยู่เลยนะค้างอยู่ตรงคอของพี่ไททันคาเมล่าแมนนะครับผมจะตุยก็ไม่ตุยจะรอดก็ไม่รอดนะครับซึ่งใน part ก่อนหน้านี้มันก็ตัดจบไปซะแบบนั้นเลยนะและผมก็คิดว่าใน part ต่อไปเนี่ยอาจจะมาภายใน 2 หรือ 3 วันนี้นะครับดังนั้นในวันนี้เนี่ยผมจึงอยากพาคุณผู้ชมไปดูซีรีส์ Skibidi Toilet EP 67 part ที่ 3 ก่อนใครเพื่อนนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่น fan-made นะซึ่งผมก็ได้รวบรวม fan-made ที่มีความน่าสนใจมาถึง 3 ช่องด้วยกัน ช่องแรกนะครับมีชื่อว่า Monster Up มีผู้ติดตามตอนนี้อยู่ที่ 30,900 กว่าคนนะครับช่องที่ 2 มีชื่อว่า Spider-Lan นะครับผู้ติดตามตอนนี้อยู่ที่ 148,000 กว่าคนเลยทีเดียว และช่องสุดท้ายช่องที่ 3 นะครับมีชื่อว่า Skibidi TV ผู้ติดตามสูงถึง 256,000 คนเลยนะซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับว่าผมจะพาผู้ชมไปดู fan-made ของซีรีส์ Skibidi Toilet EP 67 part 3 จากเวอร์ชั่นของช่องทั้ง 3 เหล่านี้นะครับซึ่งก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปพร้อมกับเป็นการบิ้วอารมณ์นะครับก่อนที่ EP จริงๆเนี่ยจะถูกปล่อยออกมาในอีกไม่กี่วันนี้นะครับซึ่งเนื้อหาเรื่องราวในฉบับ fan-made เนี่ยจะเป็นอย่างไรมีความ epic มีความสนุกขนาดไหนหากพร้อมแล้วก็อย่าลืม1ไลค์1ติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ เริ่มกันจากที่ช่องแรกก่อนเลยนะ Monster Up นะครับผมใน EP 67 Part 3 เวอร์ชัน fan-made เนี่ย เปิด EP มานะครับ เรื่องราวจะเป็นเหตุการณ์ใน part ที่แล้วนะซึ่งเป็นฉากที่พี่ใหญ่ของเรากำลังถูกสะกดจิตให้ปาดคอตัวเองอยู่นะครับ แต่ก่อนที่พี่ใหญ่ของเราเนี่ยจะตุยเย่นะจู่ๆไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันก็ถูกใครบางคนยิงอะไรบางอย่างใส่หัวนะครับซึ่งก็ทำให้การสะกดจิตในครั้งนั้นเนี่ยต้องหยุดชะงักลงนะพี่ใหญ่ของเราจึงรอดชีวิตมาได้นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าจีเหลี่ยมที่ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ถูกอะไรเข้านะครับมันก็พยายามมองหาต้นตอของพลังนั้นนะครับแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยไอ้เจ้าจีเหลี่ยมก็ถูกยิงเข้าไปที่หน้าหนึ่งนัดนะครับทำให้ตัวของมันต้องกระเด็นออกมาและฉากถัดไปเนี่ยเราจึงได้เห็นต้นตอว่ากระสุนที่ถูกยิงออกมานั้นมาจากไททันทีวีแมนคนดีนั่นเองนะครับซึ่ง น่าจะเป็นไททันทีวีแมนนะครับที่มีร่างกายคล้ายๆกับพี่ไททันคาเมล่าแมนเลยนะซึ่ง fan-made เวอร์ชันนี้นะครับไททันทีวีแมนเนี่ยเขาก็ใช้อาวุธเหมือนกับไททันคาเมล่าแมนเลยนะเรียกได้ว่าแค่เปลี่ยนจากหัวกล้องเป็นหัวทีวีเท่านั้นนะและจากนั้นเนี่ยบนจอของไททันทีวีแมนก็ได้โชว์อักษรที่เขียนว่า run นะครับซึ่งก็เป็นการเตือนไปยังเจ้าจีเหลี่ยมและเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ว่าให้เตรียมตัวหนีได้เลยอะไรประมาณนั้นครับแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าจีเหลี่ยมถึงจะเห็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับมันก็ได้ทำการเด็ดหนี ใช่หนีไปเลยครับผม run จริงๆนะแบบ run หายไปเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่ได้สติกลับมานะครับทีวีตรงโถส้วมของมันเนี่ยก็หล่นร่วงลงไปนะแล้วจากนั้นมันก็ได้พุ่งเข้าใส่พี่ไททันทีวีแมนซึ่งเจ้าด็อกเตอร์ในเวอร์ชันนี้นะครับเขาก็สามารถบินได้เว้ยซึ่งในระหว่างที่เจ้าด็อกเตอร์และไททันทีวีแมนกำลังดวลกำลังกันเนี่ยพี่ไททันคาเมล่าแมนก็กระโดดออกมานะครับจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet เนี่ยซึ่งก็เด็ดพุ่งไปทำอะไรก็ไม่รู้นะพุ่งไปต่อยหน้าหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์ก็ได้หันหลังกลับมานะครับแล้วพี่แกเนี่ยก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาเว้ยเป็นแสงเลเซอร์สีขาวๆอมน้ำเงินนะครับผมทำให้พี่ไททันคาเมล่าแมนเนี่ยต้องปลิวออกไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอเจ้าด็อกเตอร์หันกลับไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ถูกลำแสงสะกดจิตจากพี่ไททันทีวีแมนเว้ยแล้วเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยก็พยายามหนีออกมานะครับแต่หันหน้ามาอีกทีหนึ่งก็ดันพุ่งเข้าใส่เหล็กแหลมที่พี่ไททันคาเมล่าแมนยื่นออกมานะครับเสียบเข้าไปกลางเบ้าตาเลยนะจึงทำให้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยล้มลงนะครับแล้วก็ถูกพี่ไททันทีวีแมนเหยียบหัวระเบิดตุยเย่ลงไปนะครับและก่อนที่ซีรีส์ Skibidi Toilet EP 7 part 3เวอร์ชัน fan-made ของช่อง Monster Up จะจบลงไปเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็ได้กดไลค์ให้กับกล้องไปหนึ่งทีนะครับผมจากนั้น EP นี้ก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับซึ่งก็สำหรับ fan-made อันนี้นะครับพูดถึงโมเดลตัวละครเนี่ยอย่างไททันทีวีแมนก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยลงทุนสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางด้านเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันอาจจะตุยเย่ใน EP ถัดไปก็เป็นได้นะส่วนเจ้า G-Man นั้นในเมื่อมันรอดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันคงจะต้องรอดต่อไปเรื่อยๆนะครับไม่น่าจะตุยเย่ภายในเร็วๆวันนี้นะ fan-made ต่อไปนะครับเป็นของช่องสไปดาลานนะครับผมเปิด EP มาเนี่ยยังเป็นฉากต่อเนื่องจาก part ที่แล้วนะคือพี่ใหญ่ของเราก็ยังถูกสะกดจิตให้เอาเลื่อยปาดคอตัวเองอยู่นะครับแต่ไม่ทันที่คอของพี่ใหญ่ของเราจะขาดออกไปเนี่ยพี่แกก็หมดสติไปสักก่อนนะครับผมซึ่งก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ายังอยู่หรือตายตายหรือเป็นนะครับผมแล้วฉากต่อไปเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์และเจ้าจีเลียมก็ได้หันมายังตากล้องของเรานะครับก่อนที่ตากล้องของเรานั้นจะถูกจัดการลงไปพี่ไททันสปิเกอร์แมนที่ได้สติคืนมาเนี่ยก็ได้ปล่อยลำแสงตรงหน้าอกอีกครั้งหนึ่งนะครับปล่อยเข้าใส่ไอ้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยซึ่งไอ้เจ้าจีเหลี่ยมก็ไม่ยอมนะครับยิงลำแสงเลเซอร์สีเหลืองกลับเข้าใส่พี่ไททันสปิเกอร์แมนระเบิดตุ้มล้มลงไปนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยในกองควันสีดำนะครับจู่ๆก็มีลำแสงสีม่วงปรากฏตัวขึ้นเว้ยพร้อมกับจอทีวีนะครับผมใช่แล้วครับตัวละครตัวนี้ก็คือไททันทีวีแมนในเวอร์ชัน fan-made ของช่องสไปดาลานนะครับผมซึ่งพอไททันทีวีแมนคามือออกมาเนี่ยพี่แกก็ได้ยิงใส่เจ้าจีเหลี่ยมไปหนึ่งนัดนะครับระเบิดถอยหลังไปเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยเจ้าจีเหลี่ยมก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์สีเหลืองเข้าใส่พี่ไททันทีวีแมนนะครับซึ่งพี่ไททันทีวีแมนแกก็ได้ชักโล่สีม่วงออกมานะซึ่งเป็นโล่ไฮเทคคล้ายๆกับของไททันคาเมล่าแมนเลย พร้อมกันนั้นพี่แกก็ได้ยิงปืนสวนเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมระเบิดร่วงลงไปตรงพื้นนะครับและทันใดนั้นเองเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็แอบย่องหลังนะครับกะจะไปเซ็ตหยอพี่ไททันทีวีแมนเว้ยแต่ว่าพี่ไททันทีวีแมนก็รู้ทันนะครับหันกลับไปใช้ลำแสงสะกดจิตสีแดงนะครับและก่อนที่เจ้าด็อกเตอร์จะพลาดท่าเนี่ยเจ้าจีเหลี่ยมก็ยิงปืนเข้าใส่กลางหลังพี่ไททันทีวีแมนเว้ยทำให้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet จึงรอดมาได้นะครับแต่สภาพของเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยก็เหมือนว่าจะหมดสติไปแล้วนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพี่ไททันทีวีแมนก็ได้พุ่งเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะครับทำให้เกิดแรงระเบิดที่รุนแรงมากทำให้ภาพที่เราเห็นเนี่ยถึงกับเบลอเลยทีเดียวนะแล้วจากนั้นเนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet เวอร์ชัน fan-made ของช่องสไปเดอร์ลันก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับเราก็ไม่ได้เห็นร่างกายของไททันทีวีแมนชัดมากนักนะแต่เท่าที่เห็นนะครับพี่แกก็มีทั้งโล่มีทั้งปืนมีทั้งลำแสงสะกดจิตนะครับมีลำโพงติดมาด้วยมีอาวุธเยอะแยะมากมายเลยนะเรียกได้ว่า OP จัดๆเลยนะครับต่อไปครับเป็น fan-made ของช่อง Skibidi TV นะครับเปิด EP มาเนี่ยก็ยังอยู่ในฉากที่พี่ใหญ่ของเราเอาเลื่อยปาดคอตัวเองอยู่นะครับซึ่งพี่ไททันสปิเกอร์แมนนะตอนนั้นที่ทำอะไรไม่ได้เนี่ยก็ได้แต่เอื้อมมือมาหาแต่ก็มาไม่ถึงนะครับผมจนในที่สุดเนี่ยพี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับจึงได้ล้มตัวลงนะซึ่งในฉากนี้นะครับก็ยังมองไม่เห็นหัวของพี่ไททันคาเมราแมนเท่าไหร่เลยนะว่าขาดหรือไม่ขาดนะครับตุยเย่หรือยังและฉากถัดไปเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้ปรากฏตัวออกมาทันทีเลยนะครับเรียกได้ว่าโผล่ตัวออกมาเร็วมากๆเลยนะซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่าไททันทีวีแมนเวอร์ชัน fan-made ของช่อง Skibidi TV นี้จะคล้ายๆกับไททันทีวีแมนในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้อีกช่องหนึ่งนะครับแต่ที่แตกต่างกันเลยก็คือไททันทีวีแมนคนนี้เขามีทีวีติดอยู่ตรงหน้าอกถึง 6 จอเลยทีเดียวนะครับเป็นจอเล็กๆนะแล้วตรงข้างหลังของเขาเนี่ยก็กลับมาพร้อมกับกรงเล็บสังหารนะครับที่สามารถยิงออกไปจ้วงหัวศัตรูได้นะพร้อมกันนั้นนะครับยังติดตั้งลำโพงเอาไว้ข้างหลังและมีปีกบินที่เหมือนกับไททันคาเมล่าแมนอีกด้วยนะซึ่งพอพี่แกปรากฏตัวออกมาแล้วเนี่ยพี่แกก็พุ่งเข้าใส่เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ทันทีเลยโดยการใช้กรงเล็บข้างหลังเนี่ยจัดการทีวีและลำโพงที่ติดอยู่ตรงโถส้วมของเจ้าด็อกเตอร์พังลงไปนะครับจากนั้นก็ได้ถีบเจ้าด็อกเตอร์กระเด็นหลุดออกจากเฟรมไปเลยนะเจ้าจีเหลี่ยมที่ได้โอกาสนะครับก็ได้ยิงลำแสงเลเซอร์สีเหลืองเข้าใส่กลางหลังพี่ไททันทีวีแมนแต่พี่ไททันทีวีแมนก็เฉยๆนะครับพร้อมกับกระโดดเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมแล้วต่อยเจ้าจีเหลี่ยมกระเด็นไปเลยนะเรียกได้ว่าเจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยปลิวเป็นกระดาษ A4 เลยนะครับในฉากนี้แล้วพอหันมาอีกทีนึงเนี่ยไอ้เจ้าด็อกเตอร์มันก็ recover ตัวเองเสร็จแล้วนะครับพร้อมบวกกับไททันทีวีแมนต่อในยกที่2นะแต่ทันใดนั้นเองไททันทีวีแมนเขาก็ได้เปิด ulti นะครับมีทั้งแสงสะกดจิตและลำโพงข้างหลังนะที่ยื่นออกมานะครับพอเจ้าจีเหลี่ยมเห็นดังนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะบินหนีไปเลยนะครับผมแล้วจากนั้นไททันทีวีแมนก็ได้พุ่งเข้าใส่เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับจากนั้นก็รัวหน้าไป 2-3 หมัดนะแล้วก็ตัดแขนของไอ้เจ้าด็อกเตอร์ปักเข้าไป กลางหัวของเจ้าด็อกเตอร์เองนะครับทำให้เจ้าด็อกเตอร์เนี่ยล้มลงไปตุยเย่คาที่เลยนะพอหันกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับไอ้เจ้าจีเหลี่ยมก็หนีไปแล้วเหลือเพียงแค่พี่ไททันสปีกเกอร์แมนที่กำลังโอบร่างของพี่ไททันคาเมล่าแมนอยู่นะซึ่งคอเนี่ยเหมือนจะยังไม่ขาดนะครับแต่ก็คอตกเลยทีเดียวและจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้ทำหน้าแบบนี้นะครับและซีรีส์ Skibidi Toilet เวอร์ชัน fan-made ของ EP 67 part 3ในช่อง Skibidi TV ก็ได้ตัดจบลงไปนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับ fan-made ทั้ง 3 คลิปนี้นะสำหรับใน EP ถัดไปนี้คุณผู้ชมคิดว่าเนื้อเรื่องใน EP ถัดไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็สามารถพิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะส่วนตัวผมอย่างที่บอกเลยนะครับผมคิดว่าเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยมันน่าจะถูกไททันทีวีแมนจัดการจนตุยเย่นะทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะส่วนในวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาลงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ